กลับบ้านกันนะฮะ ระหว่างทางกลับบ้านนะ ระวังไม้ตรงกลางนะโดนคว่ำเลยนะ ข้างๆนะ ทางนะ เมื่อยมือ
นะ
เมื่อยมือ อะไร
ก็เรา ไปถ่ายรถรถไถไหม
บอ
นั่นไงอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ควันมันเยอะ ไม่ไปบ่
รถไถอันตราย
บ้านดีกว่ามั้ง
ไม่ถ่ายสักสักช็อต สักช็อตไหม
ฮะ
ถ่ายสักช็อตไหม ร้อนเหรอขี้เกียจเดิน
ขี้เกียจดิ เอาไงกลับมาหรือจะอ้อมอ้อมไกลอีก
นั่นใครวะเฮกเหรอวะ
เหมือนแต่ใช่นะรถไถทรงคล้ายๆของระแบงเลย
นั่นใช่เฮกไหม
เหมือนใช่เหรอ ใช่ไหม รถไถเป็นคนระแบงเด็ดๆแต่เหมือนแต่แต่แต่ใหม่กว่า
เออเฮกเฮก เออป้าไปถ่ายกับมันดีกว่ามา
ขี่ลุยนาไปเลยวะ
ฮะ
<laughs> ขี่ลุยนาไปเลยวะ
ลงตรงไหน
ฮะ
ไม่มีทางลง
ข้างหน้าเหรอ
ไปทางไหน
เนี่ยลงนี่ปุ๊บอ้อมปุ๊บขึ้นปุ๊บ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 ไปเลย
โอ้ยขี่ลงขนาดตายงานนี้
เอาไหมล่ะ มือไม่ว่างมือมือด้วย รอนะอย่าแรงนะ
ยกล้อนี่ไปเลย
คนเกาะคว่ำนะ
ไปทางไหนวะ
ดูทาง
ใช่ออฟโรดด้วย โอ้ยโรดควายไม่จริงเลย
ไม่ถึงออกรถนะ
โอ้โห อืม อืม
ยังสั่นยังช่วยไม่ได้นะ
ไปทางไหนวะ ไม่มีทาง เอ็น มองทางมันมองทางเลย
โอ้ยเนินอ่ะเห็นเนินสูงอ่ะมือยาวเลย
ขึ้นมาตรงนี้เหรอ คนติด
เดี๋ยวนะ ขึ้นตรงเนินเนินเนินได้ไหม ขึ้นไปเลย
ครับวันนี้เราพามาดูจอนเดียร์ครับ
มันเยอะนะทำไมเป็นคนออกมันพูดใจเลย
ห้าสิบเรงครับ ของเสี่ยชาติของเรา ว้า ปั่นตะลุ่มเลย
ไม่น่าเลย
อื
โอ้โห
ม
โอ้
ไอ้ถ่ายอยู่ด้วยป่ะ
พ่อจะดิ
ครับเราจะไปลุยไฟกันเลยครับ ไอ้ถ่ายด้วยป่ะ
ตายอยู่ดิ
ลุยไฟกันเลยครับหาทางไปไม่เจอไปทางไหนครับ ในทางมา ขึ้นทางไหนวะ มีทางไป
ไปทางไหนวะ
มีทางไป
นึกว่าจะขึ้นมุมกันนาซะแล้วเนี่ยมัน
นี่ครับผู้วางเพลิง บาส เฮ้ย เฮ้ยโมมึงอยู่จูร จูเจ้าหรอ
เนี่ยระวังนี่ เห็นทางกันนี่นี่ขึ้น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 ตรงมุมเนี่ยไป แล้วขึ้นตรงมุมนั้นไปอ่ะมุมน่ะ
ตัวตัวบ้านบ่ อ่านู่นอะไร อะไรปรีเจ้าเราอะไรเจ้า อืม
เดี๋ยวมุมมุมมุมเนี่ยขึ้นมุมเนี่ย ไว้รถไว้อยู่
เดี๋ยวไปทางหนึ่งครับ
ทางหนึ่งนะ
พาไปทางหนึ่ง มอไซค์เราจะไหม้หรือเปล่าครับ
โอ้โหไฟก็มีนะฮะ
อืม
ยางมันระเบิดเลย
โอ้โหขี่ลุยไฟเลยครับ งานนี้
ต้องสวยต้องสูงจะคอยดู
อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวนะ
อ๋อดู
ดีเลยนะ
อ๋อเรียบร้อยเลย
โอ้ร้อนเลย
เดชยันพ่อไว้ครับโดนไฟเลยครับ
โอ้ รถอย่างนี้นอกจากไฟฟ้านะ
ครับรู้สึกว่าเรามาเจออีกช่องหนึ่งแล้วครับ แฮกตัวเถื่อนหรือเปล่า
ไม่กลัวเถื่อนมันก็เราหน้าจังหวะหน้า กลัวเถื่อนนะมีหมาอะไรแล้ว
อ๋อ ทางครับ
ทางลำบากเหลือเกิน คนถ่ายก็มือเมื่อยนะฮะ บีแต่เลยบีแต่เลย
อืม เอาครับ
มีหมานะฮะ
รู้สึกว่าจะเจอศัตรูแล้วครับ
โดนไล่หรือเปล่า เดี๋ยวดูแล้วฮะ
จะไล่หรือเปล่า
ฮะ
จอดเลยครับตรงนี้เลย เอาเรามาลุยกันเลย
อ่ะ
โอ้หกนาที
นะฮะอยู่ช่องกลางสี่เจ็ดนะฮะ
ครับโอ้โหตะลุ่มเลยครับ
จอเดียสายดานะฮะ เจ้าจอเดียนะฮะ เห็นนะฮะ
เกรียมเลยครับ
เรียงนะ ดิสดิสเรียงนะ นะใช่ครัวเถื่อนหรือเปล่านะน่ะ
โอ้ เรียกว่าเฮกโคตรเถื่อนครับ
ไปเจาะครัวเถื่อนก่อนนะ
โอ้ยดินร่วนสวยมากเลยครับ
สวยมากเลยนะฮะดินก็เย็นนะฮะ
สบายครับ
ไปไป
วิ่งเอาวิ่งเอาเลย
ไม่เอาไม่เอาเลยนะฮะ ฝนก็ตกนะฮะเลือกมาไถตอนฝนตกนะฮะ นี่นะฮะดินสบายเลยนะฮะ ชิวๆเลย โอ้โหดินก็ขยันเข้ารองเท้ากูเลย นะกลัวเถื่อนมีหมาคุ้มนะฮะ
มาคุม
จะไปได้หรือเปล่า
ครับเรามาดูมุมสูงครับ มุมสูงครับ
นะ คนละยอดเลย นะใช่กลัวเถื่อนหรือเปล่าท่านอ่ะ ยะ มาดูจอเดียนะฮะ ตัวแรงนะฮะ เออ วิ่งชิวๆเลยนะเนี่ย
ครับมาดูเศษชาติครับ
นะฮะดินธรรมดานุ่มเลยนะฮะ
ครับเศษชาติครับ ยอดมากเลย
ทุกคนควายไหม นั่นแหละควายมันกำลังนั่งเยอะแยะเลย ดูทางดูนะ ดูเหนื่อยนะ โอ้มดกัดนะฮะโอ้โหรังมดเลยนะ
โอ้
ยืนใจไม่ยืนไม่ยืนตาโคตรแตก แบบนี้ยาวนะฮะ ขัดไฟด้วย โอ้ โอ้ ไฟเลย
ครับเฮ็ดโคตรเถื่อนครับ
เถื่อนนะฮะ
จุดกระนูอีกว่าอะไรวะ มันเอ้ยกบ
อันนี้ช่องไหนไง
ต้องกายสี่เจ็ดนะฮะ ติดตามด้วยนะฮะ นี่นะนี่โคตรเถื่อนนะฮะ
โอ้ย มีบริการดีครับ
มีหนูแล้วนะฮะ
เราเจอแล้วหมดไปนุก
เดี๋ยวแบงจับหนูด้วย
ทำไมหมามันไม่ไล่วะ
อืม
ครับมาแล้วครับ
พ่อเพราะมากเลยนะ
โอ้ถ้าตั้งกับนี้รถเหยียบให้
ไหน จริงๆเราสู้ไปจอดตรงนู้น ตรงนี้เลย อืมเป็นล่ม มดกรีด
หนูมันโคตรเยอะเลย
จะซื้อกรองมาใส่นะฮะ ไม่รู้เป็นกรองใหม่หรือกรองกับรถนะฮะ ที่รู้ก็จะเป็นเหล็กกันสนิมนะ
เพชรฆาตของเราครับ
แจกหนูสดนะ
ยงหาหนูให้มันกิน คาดของเราครับ เรียบร้อยครับเขมือบไปแล้ว
เร็วมา เร็วมา เวียนนะฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
นะอย่าลืมติดตามช่องใจสกิจด้วยนะ
สวัสดีครับ